KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เล่นไหนผมเล่นเลี้ยงซ้ายเลี้ยงซ้าย
เฮ้ยเหมือนเขาอ้อมมาสองเอาไว้สองคนปะ
หรือว่า
พี่เดี๋ยวชุบเราปะ
ไม้อะไม้แล้วผมเล่นเลี้ยงซ้าย
เดี๋ยวยื้อรอก้าวหน้าก็ได้นะ
ก้าวหน้าไปไหนอะ
รีตอมอ
ไม่ถ้าเอาไม้เขาตายอ่ะตั้งแต่เริ่มอ่ะอาจจะได้อยู่อาจจะง่าย
เขาก็หลุดไปคนหนึ่งโม
ใส่คอไป
เขามีมือคนหนึ่งเขามีมือคนหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ไป
กลุ่มเลยเป็นกลุ่ม
เด็กก่อนเฮ้ยสวมมาตรงกลางเดี๋ยวกูขึ้น
ลุงครับลุงตายมีคนตายมีคนตายคนเราตายคนเราตาย
ตาย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ไอ้ไม้ตายเดี๋ยวผมซับมิดผมซับมิด
สับเลยสับเลยไหวเพื่อนไหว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 เพื่อนไหวสับเลยสับเลยไปชุบด้วยไปชุบด้วยไปชุบด้วยไหวเลย
เออ
เข้า
แล้วทำไอ้น่ะโอ้โหได้มาก่อนเลยอ่ะ
V4 เงียบเลย
น่าจะช่วยๆกันดูว่ายังไงดี
ตั้งแต่ 3 ทุ่ม 40แล้วที่แท็กอะ
รอเดี๋ยวน่าจะไม่โดนอะไรหรอก
ที่ผมคุยกับตังกวย
ไม่ตอนมึงค้างอ่ะกูด่ามึงยับเลย <laughs> มึงรู้เปล่าว่ามึงทำไมไม่พูดอะไรเลยอยู่ในวอลอ่ะ
สลบอยู่ผมไม่รู้เรื่อง
นั่นแหละแต่มัน
ไม่
กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลย
คนละจังหวะกันอันนั้นอ่ะ
เอาละ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วของมันเลย